ดีมรู้สึกว่า เป็นข้อเปลี่ยนผ่านในชีวิตระหว่าง สิบ ปีมานี้นะคะ ที่ดีมรู้สึกว่าเออเราดีใจมากที่ได้รู้จักการลงทุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pakwalanits me ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในช่อง Pakwalanits me มาก่อน ก่อนเข้าเนื้อหาดีมอยากจะถามเพื่อนๆว่าตอนนี้ ลงทุนอะไรกันบ้าง ลงทุนมานานเท่าไหร่แล้ว รู้สึกว่าชอบไหม หรือว่าเรามีไลฟ์สไตล์การลงทุนแบบไหนที่แบบ เออ อันนี้มันแบบที่เป็นฉัน อืม อันนี้มันดูแบบหวือหวาเกินไปฉันไม่ชอบ ให้เพื่อนๆลองนึกในใจนะคะ หรือว่าจะจดในกระดาษก็ได้ แต่วันนี้ดีมจะมาแชร์การลงทุนของดีมในช่วง part สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ก่อนหน้านี้ดีมอ่ะก็คิดอยู่นานมากๆว่าเราอยากแชร์การลงทุนการเงินของเราเนี่ยในรูปแบบไหนดี ซึ่งจริงๆในโลกออนไลน์เนี่ยจะมีพี่ๆ expert ทางด้านนี้เยอะมากนะคะ สามารถลองหารายละเอียดที่เป็นแบบปึกๆแน่นๆได้ตามทางโซเชียลมีเดีย แต่ใน part วันนี้ที่ดีมจะมานำเสนอนะคะ เป็น part แบบ การใช้ชีวิตทั่วไปเลยค่ะ ก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ แล้วก็มีการเรียนจบม.ปลายเข้ามหาลัย แล้วก็ทำงานประจำแบบเป็นชีวิตคล้ายๆเพื่อนๆหลายๆคนมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ดีมรู้สึกว่า เป็นข้อเปลี่ยนผ่านในชีวิตระหว่าง สิบ ปีมานี้นะคะ ที่ดีมรู้สึกว่าเออเราดีใจมากที่ได้รู้จักการลงทุนแบบนี้แบบนี้มันทำให้ณวันนี้เราก็ถือว่า ดีมก็ออกไปใช้ชีวิตใช่ไหมไปใช้ชีวิตต่างประเทศหรือว่าแบบไปเรียนหรืออะไรเรามีความฝันของเราอะแต่ว่ามันยังเหมือน มันยังเจ็บไม่มากมันยังแบบล้มบนฟูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวดีมจะมาเล่าให้ฟังย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้วนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยเราก็กำลังเข้าสู่ช่วงม.ปลาย แล้วก็ตอนนั้นในอินเทอร์เน็ตมันเพิ่งจะเข้ามานะคะ ที่เป็นแบบเว็บบล็อกอะไรเท่านั้นเอง แล้วก็เพิ่งจะมีเอ่อไฮไฟ Facebook เลยค่ะ ช่วงนั้นเลย ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่ดีมรู้จักการลงทุนนะคะ การลงทุนแรกที่ดีมรู้จักเลยก็คือการลงทุนในหุ้นนะคะ ก็คือในตลาดหุ้นนั่นเอง ก็ตลาดหุ้นไทยบ้านเรานะคะ หนังสือเล่มแรกที่ดิมอ่านนะคะ จำชื่อได้เลยเริ่มเล่มสีเขียวขาว เริ่มต้นลงทุนหุ้นออนไลน์ เล่มนี้เขาจะอธิบายง่ายๆเลยค่ะว่าการเล่นหุ้นคืออะไร การทำกำไรของเรามีแบบไหน หรือว่าการเล่นหุ้นด้วยกราฟเป็นยังไงนะคะ อันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นมาเนี่ยดีมก็เริ่มเเข้าไปอ่านบล็อกนะคะ ก็สำหรับคนที่เป็นเซียนหุ้นสมัยก่อนเขาก็จะมาเขียน รีวิวการลงทุนของเขาเองอ่ะมันก็ยิ่งมีความแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ การเอาเงินมาต่อเงิน หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มมีความรู้ประมาณนึงเราก็เริ่มเล่น เขาเรียกว่าเป็นตัว simple นะคะ การเทรดหุ้น ซึ่งอันเนี้ยตัวเว็บไซต์เนี้ยค่ะ มันจะช้ากว่าตลาดจริงนะคะ แต่ก็มีให้เล่นมานานมากๆแล้วนะคะ ตัวเว็บไซต์นี้เนี่ยเขาก็ทางตลาดหุ้นนะคะ ก็ทำออกมาทำให้คนที่เขาอยากเริ่มต้นเล่นหุ้นเนี่ยสามารถไปลองเล่นแล้วก็ลองจำลองการเทรดได้โดยเงินที่เราเทรดอะค่ะมันจะเป็นเงินจำลองนะคะ จะไม่ใช่เงินที่เป็นเงินของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำการบ้านอ่านข้อมูลหุ้นต่างๆมากมาย แล้วเรามาทำการบ้านแล้วเราก็ลองเทรดดิมทำอย่างนั้นมานานมากเลยค่ะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยตามกฎหมายคือเราจะไม่สามารถเทรดหุ้นได้จนกว่าเราจะอายุ ยี่สิบ หรือถ้าเราต้องการเทรดนะคะ อายุต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยต้องให้ผู้ปกครองมาทำเรื่อง แล้วมันยุ่งยากมากเลยค่ะ การเปิด บัญชีหุ้นสมัยนั้นก็จะยุ่งยากนะคะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นแพงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้มีโบรกเกอร์ให้เลือกหลากหลายเหมือนสมัยนี้ เงินขั้นต่ำในการเทรดก็เราต้องโอนเข้าไปทีละขั้นต่ำ สองพัน อย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ได้ง่ายเหมือนตอนนี้เลยทุกคน พอเราเตรียมตัวมาประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ ช่วงอายุ ยี่สิบ จำได้เลยค่ะวันเกิด ยี่สิบ ดิมก็ตัดสินใจไปเปิดบัญชีนะคะ กับธนาคารทิสโก้นะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่ามันเป็น experience ของดิมณตอนนั้น เพราะว่ามันมีไม่กี่แบงค์เท่านั้นเอง ที่เลือกทิสโก้เนี่ยด้วยความที่ เขามี information ให้เราอ่านนะคะณตอนนั้นแล้วเราก็ตัดสินใจเลือกแล้วก็เปิดบัญชีกับเขาใช้มาประมาณ สี่ห้า ปีค่ะ แล้วเราก็ได้มีการย้ายโบรกเพื่อไป ที่ใหม่เพราะว่าในเรื่องของค่า commission trade เนื่องจากว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีโบรกอื่นๆเปิดใหม่ แล้วก็เป็นโบรกออนไลน์เนี่ยการทำคอร์สของเขาเนี่ยมันถูกลงทำให้ในการเทรดแต่ละครั้งซื้อขายมันมีค่าคอมมิชชั่นที่ถูกลงดิมก็เลยตัดสินใจมา ย้ายพอร์ตนะคะมาเปิดกับ SBITO SBITO เนี่ยจะเป็น โบรกเกอร์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเขาก็จะถูกมาก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า เท่านั้นเอง อันนี้ยังไม่รวมภาษีของตลาดหลักทรัพย์นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ พอเรามาเปรียบเทียบกับ แบงก์ มันก็จะมีความแพงใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเงินในการเทรดของเรายังไม่เยอะเลยค่ะ เทรดครั้งแรกอายุ ยี่สิบ ก็อยู่มหาลัยเนาะ เราก็ ต้องทำงานหาเงินจ่ายค่าเทอมเอง แล้วก็เจียดเงินส่วนหนึ่งมาลงทุนนะล่ะค่ะ แล้วก็มาฝึกฝนซื้อขายแบบในตลาดจริง ตอนนั้นจำได้ว่าซื้อหุ้นอยู่สามตัวที่ที่ที่ซื้อมานะคะ ก็ตตัวแรกเนี่ยจะเป็นอิชิอ่าอิชิหรือว่าอิชิตันค่ะ ตอนนั้นอิชิตันเนี่ยก็จะมีโออิชิด้วยนะคะ ซึ่งเขาทำตัวนั้นมาก่อนเนาะ ถ้าใครรู้จักโออิชิน้ำดื่มชาเขียวโออิชินะคะ แล้วก็ เซเป้นะคะ เซเป้ก็ เจลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เซเป้ Beauty Drink สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีขวดที่เป็นสามเหลี่ยม น้ำองุ่นขาวน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยก่อนคือก็ค่อนข้างดังเพราะว่าน้ำที่ผลิตในเซเว่นเนี่ยไม่ได้มีหลายเจ้าในการมีเขาเรียก option เลือกนอกเอ่อเป็นเหมือนบำรุงร่างกายด้วย แล้วก็เป็นเครื่องดื่มเงี้ยอันนั้นก็จะเป็นเจ้าแรกๆ แล้วก็รองถัดมาก็จะเป็นเอ่อ เอ็น โอ เค นะคะ เป็นนกเอ่อเป็นสายการบินค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจนดีมน่าจะรู้จักนกนะคะ ก็หลักๆสามตัวที่ดีมซื้อมาในช่วงแรกนะคะ ทีนี้ดิมต้องบอกก่อนว่าการที่ดิมบอกว่าดิมซื้ออะไรไปบ้างเนี่ย ณ วันนั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆศึกษาการลงทุนทุกอย่างให้ถี่ถ้วน ไม่ใช่ว่าดิมบอกไปเป็นการแนะนำนะคะ ไม่ไม่ใช่นะนี่เป็นเป็นแชร์ experience ของดิมเนาะ ก็คือเป็นสามตัวแรกที่ดิมเริ่มซื้อซื้อขาย แต่ว่าตัวนกเนี่ยดิมถือแค่เจ็ดวันก่อนที่เขาจะมีประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นการทำ short short trade ระยะสั้นที่ได้กำไรครั้งแรกแล้วเรารู้สึกว่า โอ้ยทำไมมันซื้อขายง่ายจังเลยอะแบบมันไม่ต้องไปคุยกับใคร ไม่ต้องไปดีลกับใคร ดิมก็เทรดผ่านสตรีมมิ่งใช่ไหมคะ เราก็หาข้อมูลนั่งอยู่กับตัวเองอยู่เอ่ออยู่กับตัวเองเลย หาข้อมูลอ่านข่าวทำเอ่อ research อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วรู้สึกว่าเออถ้ามันจะมีการหาเงินอันไหนที่มันไม่ต้องไปยุ่งกับชาวบ้านเขาอะและอยู่กับตัวเอง เราสามารถดูหนังไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยทำการบ้านในเรื่องของหุ้นไปด้วย แล้วก็ทำการซื้อขายและได้เงินด้วย เออมันดีจังเลย มันเลยทำให้เกิดความ ที่เราอ่านมาที่เราทำการบ้านมาทั้งหมด แล้วพอเรามาลงมือจริงๆ เออมันได้จริงนี่ ทีนี้ อ่ะโอเค เราไม่ค่อยสันทัดการทำ short trade เพราะว่าเราเรียนด้วยค่ะ แล้วก็ทำงานด้วย ตอนนั้นก็ทำรับทำ marketing ด้วย คือสมัยก่อนคือเราอัดอัดอยู่หน้าจอคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย เราเลยรู้สึกว่าโอเค งั้นเราถือเก็บดีกว่า ถือซื้อเก็บซื้อเก็บดีกว่า ก็เลยกลายเป็นว่าอิชิกับซิเป้นี่ถือมายาวนานมากเลยค่ะ จนถึงปัจจุบันนะดิมยังมีหุ้นตัวนั้นอยู่นะคะ ก็ก็ถือว่าหลายปีแล้วเนาะอิชิดิมก็อยู่กับเขามามามาสิบปีแหละ แล้วก็เซเป้นะคะ ก็ถือยาวเหมือนกันอยากจะถือเขาต่อไปด้วยนะ เพราะว่าพอร์ตนี้คือพอร์ตเกษียณนะคะ ที่ดิมเริ่มลงทุนตอนอายุ ยี่สิบ แล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเราต้องการใช้เงินอ่าพอมา part นี้เราต้องการใช้เงินเพราะดิมไปเรียนที่ออสแล้วมันมีช่วงเวลาที่ดิมเนี่ยไม่มีงาน พอไม่มีงานเราจะไม่มีรายได้ ซึ่งค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะคะที่ออสเตรเลียเนี่ยมันจะมีfixed cost อยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ ห้าหมื่น บาท อันนี้ก็จะรวมค่าที่พักค่ากิน ค่า รถแล้วก็ค่าเทอมนะคะที่เราต้องจ่ายทุกเดือนเราแบ่งจ่ายขั้นต่ำคือประมาณ ห้าสิบเค แน่นอน แล้วพอเราย้ายมาซิดนีย์จากเมลเบิร์นมาซิดนีย์เดี๋ยวถ้าใครยังไม่รู้จัก part นี้เดี๋ยวดิมขึ้นไว้ให้นะคะว่ามันคือวิดีโอตัวนี้นะ โอเค พอดิมย้ายจากเมลเบิร์นมาซิดนีย์เนี่ยมันมีช่วง period ที่ดิมว่างงาน สอง เดือน ซึ่ง part เนี้ยดิมรู้สึกว่าเราไม่อยากใช้บัตรเครดิต แล้วก็ไม่ใช้ไม่อยากใช้บัตรกดเงินสดนะคะ ดิมก็เลยทำการขายหุ้น เซเป้ตัวนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็เอาออกมา อ่าจริงๆมันบวกเยอะมาก มันเป็นตัวชูโรงในพอร์ตของดิมเลยค่ะ แล้วตอนนั้นก็คิดแล้วคิดอีกว่า เออ มัน มัน มันคงต้องเป็นเขาแหละที่ต้องออกไปอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยทำการซื้อขาย ซึ่งตอนนั้นนะดิมอยู่ที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะ ดิมก็ทำการซื้อขายในตลาดไทย แล้วก็โอนเงินไปใช้ที่ออสเตรเลียอีกทีหนึ่ง ทีนี้มันเลยทำให้เรารู้ว่า เอ้ย เรามีปัญหาที่ต้องใช้เงินก้อนแบบมันก็ก้อนใหญ่เลยนะคะ โดยที่เราเอาออกมาหนึ่งเราได้กำไรที่ผ่านมา ห้า ปีที่ผ่านมาเซเป้มีผลประกอบการหุ้นปันผลนะคะ ก็มีปันผลให้ดีม แล้วก็อันนี้เดี๋ยวดิมจะโชว์ไว้ให้ว่าเขาจ่ายปันผลมากี่ปีแล้ว แล้วก็หลักๆนี้อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ โอเค ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าตอนที่เราต้องการเงินเราขายหุ้นได้ เราออกมาใช้ได้ ในวันที่เราจะเลขสามอะ <laughs> หมายถึงว่าเราแบบเราเก็บเขาไว้นานมากเลยนะที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเออเรามีวินัยในการออมมากเลยนะคะ ไม่เคยใช้เลยเนาะก็รู้สึกว่าเออมันสามารถชดเชยข้อนี้ได้ พอพอร์ตเราเนี่ยโอนออกมาใช่ไหมคะ มันก็จะมีตัวอื่นๆอยู่ในพอร์ตนะดิมก็ซื้อเพิ่มในระหว่าง สิบ ปีที่ดิมเทรดหุ้นนะคะ ซื้อเพิ่ม ก็เรารู้สึกว่าเส้นนี้แหละคือเส้นที่เราจะใช้เป็นการเกษียณในอนาคต จริงๆดิมคิดมานานแล้วค่ะว่าจะใช้เป็นเกษียณตั้งแต่ตอนช่วง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เลย พอเราหาข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วนะคะ มีจิตใจแน่วแน่มากที่ อยากจะลงทุนตรงนี้ แต่เพียงแต่ว่าณวันนี้เราขยายจากตลาดไทยอะค่ะก็มาเป็นตลาดต่างประเทศนะคะ ก็จะมีอเมริกาเนาะแล้วก็เวลาเราไปอยู่ออสเตรเลียเนี่ยเราจะเห็นธุรกิจเพิ่ม พอเราเห็นธุรกิจเพิ่มเนี่ยเราก็จะมี mindset การลงทุนที่มันกว้างออกไป เพราะว่า คนที่ไปอยู่ที่นั่นนะคะได้มี tax number เนาะการจ่ายภาษีสามารถเปิดพอร์ตหุ้นแล้วก็เล่นตลาดหุ้นออสเตรเลียได้นะคะ แต่ว่าการเทรดเนี่ยก็จะมีหลากหลายแบบ เพราะว่า หุ้นออสเตรเลียก็ค่อนข้างใหญ่บางทีเราไม่สามารถซื้อเป็นเศษหุ้นได้ อันนี้ก็จะเป็น in detail อีกแบบหนึ่งแต่ว่าจะบอกให้ฟังว่าเรามีโอกาสในการลงทุนได้หลากหลายประเทศในหลากหลายรูปแบบนะคะ ช่วงที่อายุยี่สิบเราเริ่มมีพอร์ตหุ้นใช่ไหมคะ ก็ลงทุนมาเรื่อยๆ แต่ระหว่างทางเนี่ยดิมก็จะมีการลงทุนในรูปแบบของเอ่อ เขาเรียกประกันออมทรัพย์ ประกันออมทรัพย์ในที่นี้คือเราสามารถซื้อกับตัวแทนประกันได้ได้ทุกรูปแบบนะคะ ทุกบริษัทจะมี product ของเขา ก็คือเราลงทุนแล้วมันจะพ่วงเงินประกันชีวิตมาหน่อยๆ ซึ่งมันจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าหลักๆเนี่ยเราต้องการเน้นลงทุน ก็คือตัวนี้ดีมซื้อระยะสั้น ก็คือซื้อ หก คุ้มครอง สิบห้า นะคะ ก็คือเราจ่าย หก ปี มันคุ้มครองถึง สิบห้า ปี เราก็จ่ายไปเลย หก ปี ตอนนั้นเนี่ยดีมก็เอาต่ำๆจ่ายต่อปีเท่าที่เราไหว แล้วก็ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่ดีมจ่ายแล้ว เราก็จะได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่งณวันนั้นเนี่ยเขาก็จะมีดอกเบี้ยใช่ไหมคะว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะได้ return กลับมาดอกเบี้ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็ดูว่าเอ่อมันเราโอเคไหมกับเงินก้อนนี้ที่ไปลงทุนก็คือเงินเงินต้นไม่ลด สมมุติว่าเอ่อเพื่อนๆเนี่ยฝาก สามหมื่น มันก็จะเป็น สามหมื่น ปีที่สอง เงินต้นก็จะเป็น หกหมื่น อ่ะที่เหลือก็จะบวกดอกเบี้ยต่อปีเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่สองที่ดีมลงทุน ถัดมาก็ตอนนั้นเนี่ยดีมน่าจะซื้อช่วงอายุประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หลังจากลงทุนในหุ้นมาประมาณ สองสาม ปีดีมก็มาซื้อตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราลดหย่อนภาษีได้ด้วย เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเราเป็นพนักงานออฟฟิศ เราทำงาน เรามีรายรับ แล้วก็เราก็เติบโตเรื่อยๆเนี่ยหน้าที่การงานเราเติบโตขึ้น เงินเดือนเราก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ดิมก็ต้องหาวิธีลดหย่อนภาษี อันเนี้ยดิมก็เอาไปลดหย่อนภาษีได้ ทีนี้ด้วยความที่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเราหาวิธีลดหย่อนภาษี เพราะว่าด้วยเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ดิมก็เลยรู้สึกว่าโอเค เรา สิ่งหนึ่งแหละที่จะทำให้ save ชีวิตเรา แล้วก็ครอบครัวของเราได้ ในวันที่ถ้าเราล้ม อ่ะเพื่อนๆพอจะนึกภาพออกใช่ไหมคะ แบบว่า เราทำอะไรไม่ได้เลยอะถ้าเราเข้าโรงพยาบาล อ่า อันนี้แหละคือจุดชนวนให้ดีมเนี่ยเกิดการลงทุนในตัวเองแล้วกันมันอาจจะไม่ได้เป็นเป็นตัวเงินแต่มันช่วย save ชีวิตเรา ช่วย save ที่อยู่อาศัยของเราช่วย save ครอบครัวเราก็คือการลงทุนในสุขภาพค่ะดิมก็เลยเริ่มซื้อประกันสุขภาพค่ะซึ่งประกันสุขภาพเนี่ยดิมซื้อก่อนประกันออมทรัพย์นะซื้อไล่เลี่ยกันแหละอยู่ในปีเดียวกันก็ซื้อช่วงอายุยี่สิบสามเพราะฉะนั้นประกันเนี่ยตัวนี้ดิมทำมาตลอดแล้วก็ณปัจจุบันก็จ่ายอยู่นะคะแล้วก็เบี้ยก็ไม่ได้ขึ้นเยอะค่ะก็จ่ายตั้งแต่อายุยี่สิบสามนะคะจนมาถึงปัจจุบันได้ใช้หนักๆไปแค่ครั้งเดียวแต่ว่าระหว่างทางเวลาเราป่วยหรือว่าเรานอนโรงพยาบาล admit อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเนี่ยจะได้ค่าชดเชยตอนนั้นดิมคำนวณแหละใน part ที่เรายังเป็น junior senior ใช่ไหมคะเราก็รู้แล้วว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ในหนึ่งเดือนเรามีผ่อนคอนโดเท่านี้ถ้าเราต้องนอนเอ่อที่ admit ที่โรงพยาบาลสามสิบวันแล้วเอ่อดิมซื้อเป็นแบบถ้าเรา admit เราจะได้รายได้กลับมาเป็นเหมือนค่าค่าใช้จ่ายที่เราทำไว้นะคะอันนี้ดิมก็ add เพิ่มเนาะก็เลยจะได้กลับมาสมมติว่าดิมต้องผ่อนคอนโดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วเราได้จากประกันในวันที่เราต้องเข้าโรงพยาบาลเราทำงานไม่ได้ค่ะสามสิบวันเราได้มา สามหมื่น เพราะฉะนั้นหักลบแล้วเนี่ยเราจะยังมีเงินจ่าย ค่าบ้าน แล้วก็อันนี้ก็คือจ่ายค่าหมอทุกอย่างรวมหมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ดีม ครอบครัวดีมก็คือไม่ต้องมาจ่ายตรงนี้แล้ว ที่สำคัญประกันสุขภาพนะคะ ก็สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ดีมก็เท่ากับว่าช่วงตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า เนี่ยเราก็ลงทุนอยู่ประมาณ สาม อย่างใช่ไหมคะ อันดับถัดมาก็จะเป็นตัวชิ้นโบแดงที่ดิมเพิ่งทำไปนะคะ ก็คือจะเป็นประกันควบการลงทุน ซึ่งอันเนี้ยคือดิมรู้สึกว่า อันนี้ดิมอยากทำให้ตัวเองในอนาคต แล้วก็อยากทำให้ครอบครัวในวันที่เราไม่อยู่แล้ว แล้วก็เราได้ลงทุนไปด้วยในตัวนะคะ ก็เลยตัดสินใจทำตัวนี้เพิ่มอันนี้จะเป็นการส่งยาวนิดนึง แต่ดิมรู้สึกว่า มันค่อนข้างคุ้มในแง่ของเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ ก็อันนี้เพื่อนๆลองเวทดูว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบไหน แล้วก็มีคนข้างหลังหรือว่ามีคนในครอบครัวมากน้อยแค่ไหนที่เป็นพี่น้องเราที่จะมาช่วยแชร์ความเสี่ยงตรงนี้นะ เท่ากับว่าตอนนี้ดิมีสี่แล้วใช่ไหมทีนี้ตอนนี้ค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะคะ ที่ผ่านมาตอนที่ดิมมีรายจ่ายเยอะมากหลังจากที่ไปเรียนต่อที่ออสเราต้องกลับมาเนี่ยเราเราแบกหนี้ก้อนใหญ่กลับมา แต่ว่าก่อนที่ดิมจะไปใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียตอนนั้นดิมคิดเยอะมากดิมเตรียมตัวมาปีกว่าเลยค่ะ แล้วก็ทำ pro and con ทุกอย่างเลยที่ เรารู้แหละ ทุกคนรีวิวว่ามันดีมากสิเก็บเงินได้นู่นนี่นั่น ไม่มีใครบอกว่าความเสี่ยงที่เจอมันคืออะไร ได้โอเคอาจจะได้แต่จ่ายเท่าไหร่มันไม่มีมันไม่มีคนมามาบอกเรื่องนี้แน่นอนใน YouTube นะคะเราหาได้เลยเพราะว่าดีมหาข้อมูลมาก่อนแต่ณวันนี้อาจจะมีมากขึ้นนะเพราะว่าดีม research มาประมาณสามปีที่แล้วนะคะรวมไปอยู่มาแล้วนะเพราะฉะนั้น ดีมมาคิดแล้วว่าถ้าเราจะไปเนี่ยความเสี่ยงของเราเราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบที่เราคิดไว้หรือมันอาจจะต้องใช้เงินจนหมดตัวเราเลยในการที่อยากออกไปใช้ชีวิตแบบนั้นดิมก็เลยตัดสินใจซื้อประกันสุขภาพให้คุณแม่นะคะคือ เรา รู้ว่าคนอายุเยอะขึ้นไปเนี่ยสุขภาพไม่ดีแน่นอนแหละมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ healthy ดีเหมือนตอนที่เราอายุน้อยๆแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอะไรมากมายซึ่งเราไม่รู้อนาคตดิมเลยตัดสินใจทำประกันให้ให้ให้แม่นะคะแล้วก็ด้วยความที่แม่อายุเยอะค่าประกันเบี้ยประกันมันก็จะแพงขึ้นแล้วก็ ด้วยความที่เราเรียนคณิตศาสตร์ประกันภัยมาใช่ไหมคะเราก็จะทราบดีว่าการทำประกันภัยช่วงไหนเนี่ยมันมีความเสี่ยงเบี้ยแพงนู่นนี่นั่นแล้วก็ต่อไปเวลาเราเป็นอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะกลับไปทำประกันเนี่ยมันค่อนข้างยากดิมก็เลยตัดสินใจทำให้คุณแม่นะคะแล้วก็ ทำณวันนั้นก็จ่ายไปแล้วก็พอกลับมา มันถึงเวลาที่เราต้องมาคำนวณค่าใช้จ่าย ก็คือปีนี้ที่ดิมกลับมา แล้วดิมต้องคิดแล้วอันไหนที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่สามารถ จะจ่ายต่อได้แล้วเราต้องตัดทิ้ง เพราะเรามีหนี้ก้อนใหญ่มาก ตอนนั้นก็คิดหนักมากเลยค่ะว่า ยอมฮึบจ่ายค่าประกันสุขภาพต่อให้แม่ดีไหม หรือตัดไปเพราะว่ามันก็เป็นเงินก้อนหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ก็มานั่งคิดอีกทีว่าถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาในวันที่เราตัดสินใจว่าเราไม่จ่ายแหละ คือเขาเรียกว่าบางคนดวงไม่ได้ดีตลอดนะคะ หรือว่าบางทีโชคมันเล่นตลก เราคิดว่าหนึ่งอายุเยอะแหละ แม่ค่าใช้จ่ายแพงแน่นอน แล้วยิ่งถ้าเป็นโรคร้ายหรือเป็นโรค something ที่มันต้องใช้เงินเยอะ ณวันนี้เราหาไม่ได้แน่นอน เพราะว่าหนึ่งเป็นหนี้ก้อนโตกลับมาก็ยังไม่ได้งาน คือมันต้องใช้เว take time ในการจะมาโปะหนี้ก้อนนี้ที่เราไปสร้างมาแถมจะต้องมาเก็บเงินก้อนใหม่มันจะไม่ทัน ถ้าแม่ต้องรักษาหรือมีอะไรที่มัน คือเขาเรียกว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้น มัน ดิมอยากให้เราพยายามเต็มที่แล้ว กับกับกับครอบครัวของดิมเนี่ยดิมเลยตัดสินใจเอาเงินเก็บที่เรายังเหลืออยู่นะคะ จ่ายค่าประกันให้แม่ในปีนี้อ่าในปีนี้เท่ากับว่าโอเคหนึ่งประกันของคุณแม่ดิมไม่ขาดและเพราะดิมจ่ายมาปีหนึ่งแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วก็เราไม่ต้องไปทำ process ใหม่อะไรใหม่ ต่อให้วันหนึ่งแม่เราเป็นอะไรขึ้นมา แล้วทำการรักษา ดีมแค่ทำงานออกไปทำงานแล้วเอามาใช้หนี้ก้อนที่มาจากออสแล้วคุณแม่ก็ได้รับการรักษาที่ดีเยี่ยมจากโรงพยาบาลที่โอเค จากคุณหมอที่เก่ง เพราะว่าประกันจะดูแลให้เรานะ การลงทุนอีกอันนึงนะคะ ที่ดิมจะบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงมากเลยนะ อันดับ ต่อไปนะคะก็คือการลงทุนในทอง ทองในที่นี้คือเราจะมีสองรูปแบบนะคะ เป็นทองคำแท่งกับทองคำที่เป็นรูปพรรณก็จริงๆแรกๆเลยที่ดีมซื้อเนี่ยจะเป็นทองรูปพรรณนะคะ ก็เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เป็นแหวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีซื้อให้คุณแม่นะคะ ตามโอกาสแบบวันเกิดวันปีใหม่สักพักหนึ่งก็ ขยับมาเป็นเอ่อ เป็นเป็นทองคำแท่งนะคะ ก็ซื้อค่อยๆซื้อทีละน้อยทีละน้อยค่ะ เพราะว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราอย่าลืมบวกค่ากำเหน็จเนาะก็ทองที่เป็นทองคำแท่งเนี่ยจะไม่มีกำเหน็จนะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องเลือกร้านที่ เราไว้ใจได้นะ ของดีมจะมีร้านประจำที่เยาวราชค่ะ ซื้อที่นี่ที่เดียวแล้วก็ขายที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะทองที่ดีมเริ่มซื้อนะคะ ก็ซื้อช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ซื้อเก็บใช่ไหมคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยราคาก็ จะถูกกว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวดีมเปรียบเทียบราคาให้ว่าตอนนั้นกับตอนนี้ราคามันขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ แต่จำได้ว่าตอนนั้นที่ซื้อบาทหนึ่งก็อยู่ที่มัน สองหมื่นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ สี่หมื่น ก็คือขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยก็ถ้าใครไม่ สันทัดในการลงทุนในหุ้นนะคะ แล้วก็อยากถือครองอะไรที่มันมีความเสถียรมากกว่า แล้วก็ไม่ต้องอะไรเยอะมาก ไม่ต้องดูแลเยอะมาก ก็เป็นทองก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าณวันเนี้ยปีเนี้ยทองคำขึ้นที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ดีมสะสมทองมานะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของสลากออมทรัพย์นะคะ ซึ่งอันนี้ดีมจะมีอยู่สองแบงก์ก็คือจะมีธนาคารออมสินกับธนาคารธกสนะคะสองแบงก์นี้ก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่า เวลาเราซื้อสลากออมสินแล้วเราซื้อเป็นเงินก้อนใช่ไหมคะ แล้ววันหนึ่งเราต้องการเงินมาทำอะไรต่อ ไม่ว่าจะเป็น ก้อนเล็กก้อนใหญ่แค่ไหนเนี่ยเราสามารถกู้มาออกมาได้นะคะ กู้เงินตัวเองออกมาได้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ เรายังได้เอ่อเขาเรียกว่าได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นอยู่นะคะ ก็คือการถูกสลากนั่นเอง หนึ่งเลยดอกเบี้ยไม่เสีย ข้อสองเลยก็คือเราก็คือยังได้ตัว benefit ตรงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการใช้เงินก้อนในอนาคตมันดีกว่าการที่เราไปกู้สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งนั้นเราจ่ายดอกเบี้ยแพงมากตอนนี้เนี่ยเขามีซื้อออนไลน์ด้วย อย่างสลากออมสินก็จะมี ไมโม่ หรือเปล่าไม่แน่ใจเราสามารถซื้อสลากออมสินแบบออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในไทยก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวเลยนะ ดีมแนะนำให้ซื้อแบบห้าหมื่นบาท หนึ่งแสนนะคะ เป็นเงินก้อน เพราะว่าเราจะมีสิทธิ์ถูกรางวัลได้มากกว่าซื้อทีละร้อยห้าร้อยนะคะ เพราะว่าดีมเคยแบ่งซื้อเดือนละห้าร้อยบาท เดือนละพันบาท แล้วเวลาเราต้องเก็บใบสมัยก่อนมันจะเป็นใบสี่เหลี่ยมเนาะ เราต้องเก็บเก็บแล้วเราต้องมาคอยดูว่าใบไหนใกล้หมดอายุแล้วอะไรเงี้ย เราต้องเอาเงินออกมา คือมันจะมีความยุ่งยากมากกว่า ถ้าให้แนะนำก็คือซื้อเป็นเงินก้อนค่ะ หรือบางคนจะซื้อเป็นหลักหมื่นห้าพันก็ได้นะคะ ขยับมาทีละห้าพัน ห้าพันก็ได้ แบบนี้เราก็จะเห็นเงินได้ชัดเจนมากกว่า แล้วก็มีโอกาสถูกรางวัลได้มากกว่านะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการฝากเงินในบัญชีออนไลน์นะคะ ตอนนี้หลายๆแบงก์อ่ะเขาทำออกมาค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็ดีรู้สึกว่าตอนนี้กำลังมีโปรดอกเบี้ยที่ดีนะคะสำหรับแบงก์หมายถึงว่าเป็นเงินฝากประจำเมื่อก่อนอะฝากประจำคือต่ำๆสองปีสามปี แต่ตอนนี้ปีเดียวก็สามารถมีผลตอบแทนที่ดีนะคะ มีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ คืออันเนี้ยเราสามารถหาข้อมูลตามแบงค์ได้เลย แบงค์เขาจะมีการทำการตลาดออกมาอยู่แล้วว่า เอ๊ะ ช่วงไหนมันมีแบบว่าฝากเงินแบบนี้บ้าง คือการฝากเงินแบบนี้มันทำให้เงินต้นเราไม่ลดนะคะ แต่ว่าเรายังได้ดอกเบี้ยเป็นรายปี ซึ่งเราลองคำนวณแล้วว่า เอ้ย ถ้าเราแบ่งเงินมาไว้ตรงนี้สักหน่อยนึง เพื่อให้มันมีผลตอบแทนประมาณนี้มันจะโอเคไหมอย่างเงี้ย อย่างถ้าใครกำลังเริ่มลงทุนอาจจะดูเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ น้องๆที่กำลังจะมีอสังหาริมทรัพย์ของตัวเอง เป็นบ้านมือหนึ่ง คอนโดมือหนึ่ง อาจจะดูประกันพ่วงไว้นะคะ ในที่นี้เนี่ยจะเป็นประกันในแง่ของชีวิตเนาะ อัคคีภัยเนี่ยเราต้องซื้ออยู่แล้วล่ะ อ่ามันเป็นเหมือนกับข้อบังคับนะคะ ซื้อไว้เนาะแล้วก็ส่วนเนี้ยประกันชีวิตสำหรับวันหนึ่งเนี่ยเราเป็นอะไรขึ้นมา หมายถึงว่าเราทุพพลภาพพิการตาแขนขาหรือว่าการเสียชีวิตนะคะ แล้วเรายังต้องผ่อนบ้านอยู่ผ่อนคอนโดอยู่ ซึ่งในส่วนเนี้ยมันจะช่วยคุ้มครองในแง่ของถ้าวันหนึ่งเราเป็นอะไรไปคนข้างหลังไม่ต้องมาผ่อนแล้ว แล้วก็ธนาคารก็จะจ่ายส่วนนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือให้กับคนข้างหลังนะคะ อันดับสุดท้ายนะคะจะเป็นการลงทุนในกองทุนค่ะ กองทุนก็จะมีหลายแบบนะคะ มีหลากหลายสไตล์เหมือนหุ้นเลย เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนบริหารเองเท่านั้นเอง เราเพียงแต่ใส่เงินเข้าไปนะคะดิมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะ ก็คือกองทุนในประเทศไทย อย่างเช่นกองทุนในไทยเนี่ยเราอาจจะเลือกลงทุนในเซ็ตร้อยนะคะ อันเนี้ยดิมก็มีเหมือนกันเพราะว่านอกจากเราจะซื้อหุ้นแล้วใช่ไหมมันอาจจะมีบางตัวที่เราเก็บไม่หมด ดิมก็จะเลือกลงทุนในกองทุนเซ็ตร้อยด้วยนะคะ แล้วก็อีก part นึงสำหรับใครกำลังเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาแล้วแบบ เอ๊ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี อาจจะเริ่มต้นลงทุนในกองทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ได้ อันนี้ก็จะง่ายหน่อย จริงๆ หลายๆแบงก์ในประเทศไทยก็มีการลงทุน แนวๆนี้อยู่นะคะ อาจจะลองหาข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีเวลาแต่อยากเริ่มเลย อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายขึ้นนะคะ จนมาถึงตอนนี้วันนี้ที่เรารู้สึกว่า เราใช้ชีวิตในการลงทุนแบบนี้ การใช้ชีวิตของเราแบบนี้ เราได้ออกไปใช้ชีวิตใน part ที่อยากใช้ชีวิตในต่างประเทศ อยากไปเรียนในที่ต่างประเทศ ไปดูซิว่ามันเป็นยังไง ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยค่ะ ดีมใช้ทุกอย่างของดีมเองทั้งหมดไม่เกี่ยวกับครอบครัวหรือว่า background อะไรเลยทั้งสิ้น แล้วเรารู้สึกว่า มันทำได้ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ดีมทำคลิปออสเตรเลียใช่ไหมคะดีมก็ได้ inbox หลังบ้านมาค่อนข้างเยอะ หรือเพื่อนๆรอบตัวดีมเองอะทักดีมมาเยอะมาก ว่าอยากจะลองไปใช้ชีวิตที่นั่นสักครั้งหนึ่งใช้เงินยังไง statement ยื่นยังไงอะไรยังไง เราเลยรู้สึกว่าเออเราอะลงทุนมาก็เป็นระยะเวลาสิบปี แล้วเราไปใช้ชีวิตที่นู่นมาเราเสียเงินไปก้อนใหญ่มากๆเอ่อคือไม่ได้มองว่ามันแย่นะคะ เพียงแต่ว่าทุกการกระทำมันมีค่าใช้จ่าย แล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันอ่ามัน success ในแง่ dream เรามีอะไรเราอยากทำแล้วเราได้ลองทำแล้ว เรารู้สึกว่าเพื่อนๆคนอื่นเขาต้องมีความฝันอะไรสักอย่างที่เขาอยากทำเหมือนกัน ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มันอาจจะใช้เงินไม่ใช้เงิน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันอาจจะติดด้วย เวลาเงินโอกาส แต่ถ้า เอาแบบจริงๆเลยนะคะ ถ้าเรามีเงิน ทุกอย่างมันจะสามารถแก้ไขได้ดีขึ้น ถ้าเรามี statement ที่ดี เรามีสกอร์ที่ดี อ่า อันนี้นิมพูดพูดถึงแบงค์นะคะ ในการที่เราจะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถ หรือแม้แต่จะไปใช้ชีวิตต่างประเทศนะเขาเช็คหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยวดิมจะพูดถึง อี พี ต่อๆไปใน part ของพักทอล์กออสเตรเลียนะคะ อ่ะ เราเลยรู้สึกว่ามันทำได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าดิมอยากแชร์ประสบการณ์ของดิมอะดิมเลยแบบ ให้คนถัดไปเป็นรุ่นน้องดีมหรือเพื่อนๆดีมตอนนี้ที่ยังใช้ชีวิตอยู่ หรือเป็นพี่ดีมหรือคนที่อายุเยอะแล้วมาเห็นอะให้เขาได้รู้ว่ามันทำได้มันมันเป็นไปได้ แค่เราเรียนรู้แล้วก็ลงทุนแบบนี้ค่ะ คือมันอาจจะไม่ได้บอกว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จทั้งหมด เพราะว่าดีมเองบางทีดีมก็ไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ปีสองปีแรกใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันมีช่วงเวลาที่เราต้องเรียนรู้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เปิดใจแล้วก็อย่างหนึ่งคือวินัยในการที่จะเก็บเงิน แล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้รู้ว่าอันไหนคือรอยรั่วของเราดิมเลยอยากมาแชร์ อี พี นี้ให้เพื่อนๆมากๆ แล้วก็จริงๆมันมันก็ยาวมากเลยค่ะ แต่ว่าพยายามทำให้มันสั้นที่สุด เพราะว่าอันนี้มันจะเป็น อี พี แรกของดีมนะคะ ที่ดีมอยากลงให้เพื่อนๆดูว่าโอเค มันจะพอเป็นไปได้ไหมว่าดีมอยากมาแชร์ experience ในการลงทุนของดีมว่ามี background ประมาณนี้เดี๋ยว เพื่อนๆเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมนะคะ ยังไงดีมฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ รับรองว่าดีมจะทำการบ้านมาให้เพื่อนๆได้ดูแน่นอนว่ามันทำได้จริงๆนะ การลงทุนแบบนี้มันไม่ยากเลยนะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เห็นตัวนี้ไหม น่ารักมากเลย